สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 28 เมษายน 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะ17 แท่งก็ประมาณ 9,000 กว่าจุดนะประมาณ 10,000 จุดนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วมีโอกาสที่จะลงเปอร์เซ็นต์การลงจะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สรุปแล้วปิดแท่งแดงที่ต่ำกว่า นะครับ ส่วนวันนี้นะครับเป็น ในระยะใกล้บอกว่านะครับ confirm ว่าอยากจะลงนะครับ confirm ว่าอยากลงว่า confirm ภายในแล้ว แต่การลงครั้งนี้นะครับเป็นการเบรกย่อนะครับเป็นการเบรกนะครับเบรกย่อเฉยๆถ้าเบรกไม่อยู่มันก็จะจบรอบเนาะนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอมองทางออกนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะตอนนี้ก็กำลัง เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะกำลังจะเข้าสู่โหมดที่เป็นการพักตัวของรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับนะฮะตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับส่วนแรงขายนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่า เกือบก่อตัวแล้วนะครับยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงอยู่และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะครับตอนนี้อยู่ในโหมดพักตัวอาจมีการพักตัวลงมาก่อนหรือเราเรียกว่าเบรกย่อนั่นเองนะคะนะฮะถ้าเขาต่ำกว่าตรงนี้ครับประมาณ 3,000 จุดไปว่าเขาก็จะจบรอบสัญญาณชุดนี้เรียกว่าเบรกไม่อยู่เนาะนะครับเมื่อในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะลงได้อีก1ชุดนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะฮะเรามาดูใน time frame ที่4ชั่วโมงนะครับ เมื่อ วันก่อนเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่านะครับมีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีก1ชุดแต่การย่อตัวชุดนี้จะเป็นการจบรอบสัญญาณสรุปแล้วก็เป็นการจบรอบสัญญาณแล้วเกิดรอบสัญญาณใหม่นะครับตอนนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเดินทางมาแล้วเพิ่ง confirm ว่าเป็นกำลังหนึ่งแท่งอยู่นะฮะกำลัง confirm ว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับส่วนในระยะใกล้นะฮะบอกว่าอยากจะลงได้อีก1ชุดนะฮะลงได้อีกชุดหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ก็คือการพักตัวของโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นชุดนี้นะชุดรอบสัญญาณไม้หนึ่งของเราเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นการพักตัวแล้วนะครับเป็นการพักตัวย่อตัวลงมานะครับนะฮะส่วนตลาดนะครับเมื่อวานนะฮะมี divergence เล็กๆทิ้งไว้นะใครเรียนเรื่อง divergence มาแล้วนะครับก็แปลว่าตรงนี้มีโอกาสที่จะทำนะฮะ lower high เนาะ Higher low โทษทีนะ higher low นะครับใครเรียนไปแล้วนะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็แรงซื้อนั้นยังอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4ชั่วโมงว่าอาจมีการพักตัวลงมาได้อีก1ชุดนะครับแต่การพักตัวครั้งนี้ก็จะลงได้อีกเล็กๆก่อนแล้วก็จะออกข้างนิดนึงแล้วถึงจะทำ pattern ที่ถูกต้องนะครับตรงนี้นะฮะทำ pattern ที่ถูกต้อง นะครับส่วนใน time frame ที่1ชั่วโมงนะครับเมื่อวานนะครับเราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้ว่ารอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเพิ่ง confirm เมื่อวานตอนนี้นะสรุปแล้วนะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วนะครับตามระบบของเรานะครับ24แท่งก็ประมาณเกือบๆ 2,000 จุดละ นะฮะส่วนในระยะใกล้นะฮะในระยะใกล้ต่อจากนี้ก็บอกว่ามีโอกาสที่จะเบรกเด้งเห็นไหมฮะมีการที่กันจะเบรกพักตัวก่อนแล้วถึงค่อยเดินทางต่อนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดพักตัวนะครับไม่ใช่จุดเข้าออเดอร์นะครับจะเป็น นะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนแต่ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงเมื่อวานนะเมื่อวาน ค่อยๆลงนะครับแปลว่ากำลังจะเลือกทางใน time frame นี้เขาเลือกลงเลือก ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายเห็นไหมฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับและมีแนวโน้มจะลดลงบ้างเห็นไหมเพราะการพักตัวมันเกิดขึ้นนะครับก็เราเรียกตรงนี้ก็คือแนวโน้มนี้เราเรียกว่านะครับ supply effective expansion นะครับคือการปิด position แบ่งปิด position ของฝั่ง sell นะฮะก็ตรงฝั่ง sell ก็อยู่สักประมาณตรงนี้โมเมนตัมนี้เนาะนะครับนะฮะวิ่งมาสักประมาณ 3-4 พันจุดใครเทรดนักลงทุนเทรดภายใน1ชั่วโมงนะครับก็จะมีอาการแบ่งปิดกันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับตอนนี้นะฮะเช้านี้ก็ยังเป็นการย่อตัวและเป็นการเบรกอยู่นะครับเดี๋ยวรอหาสัญญาณที่ชัดเจนค่อยตัดสินใจ นะครับส่วนผู้ที่สนใจนะครับก็จะสามารถทักทายกันมาได้นะครับหรือว่าอยู่ในกลุ่มนะฮะมีกลุ่มให้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ search ไปเลยนะครับชื่อว่ากลุ่มคนบร้าทอง นะครับนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ